สวัสดีครับ อยู่กับรายการ WGR กลับมากับผมนายอัลฟาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมขอจะมาเล่นเกม Happy Wheel part สองนะครับ มาครับเข้าไปพีครับ ผมเอาอันนี้ครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ Part 2 ฮะ ระยะมานะ ไม่ รอบ ดูลูกครับ ว้าวหมุนที่ลังกา ฟู สุดยอด โอ้ อุ้ย ผ่านมาได้ไงวะ สุดยอดครับ อุ้ย สุดยอดละ อ๋อ อ๋อ เออ เออเออ ลูกไม้สั่น ไม้สั่น ไม้สั่นขี้แตก ไปต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เออ พาร์เตอร์ตายครับ อุ้ยไม้สั่นตาย ผมไม่ตายมันหลุดไป เฮ้ยรถเบาขึ้นอย่างเงี้ยเออครับ ข้อ ว้า ป้า โอ้ย สภาพดูไม่ได้ ขี้เพะครับคืออะ ว่ายา อียาปียาอเมริกา สัตว์ หมดยังครับว้า พออุ้ย อาเชีย สัตว์ เล่นได้ไหมอะออกทุกเมนูอะ
ปาเย่ปาเย่ปาเย่ นี่ปาเย่ปาเย่
เอาด่านเนี้ย สปีดไปโอเค เริ่มเสียงนะฮะ อุ้ย อุ้ยเร็วจัง <laughs> ดูท่าดูเท้าครับ พ่อสปีด ว้าวเฮ้ยอุ้ยไม่สั้น อุ้ยไม่สั้นนังกลัวโคกบอก รอด้วย <laughs> พาไปไหน อุ้ยไม่สั้นตาย แล้วนี่ ปล่อยขึ้นไปเออ เออ เออเออ ว้า เออ โอ้ยโอ้ สัตว์เออยังไงก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะ เออ ขอบคุณครับสวัสดีครับค่อยจบกันค่อยเจอกันใหม่ครับ